สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่เราจะต้องมาตัดแต่งกุหลาบกันแล้วนะ หลายๆคนเขาเริ่มตัดแต่งไปแล้วแหละ เราอาจจะตัดช้ากว่าคนอื่นไปนิดหนึ่งค่ะ ก็เลยวันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆมาตัดไปพร้อมๆกัน แล้วก็หลังจากตัดแล้วจะใช้ปุ๋ยอะไรเพื่อบำรุงให้เขาแตกกิ่งก้านเยอะๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาตัดแล้วก็จะอธิบายให้ฟังว่าควรใช้ปุ๋ยอะไรดี การตัดแต่งในช่วงนี้ส่วนมากหลายๆคนจะเน้นไปในทางตัดหนักซะมากกว่าค่ะ การตัดหนักก็คือการตัดแบบครึ่งหนึ่งของความสูงของต้น แล้วก็เอาใบออกจนหมดต้นเลย ที่ทำแบบนี้เขาจะทำกันปีละหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อที่เพื่อที่จะได้ให้ต้นเขาได้สร้างทรงพุ่มใหม่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการกำจัดพวกโรคแล้วก็แมลงที่มันติดอยู่กับกิ่งเก่าใบเก่าเอาออกให้หมดอะค่ะแต่วันนี้สำหรับเราเราจะไม่ได้ตัดแต่งแบบตัดหนักนะคะ เพราะว่ากุหลาบที่บ้านเราเพิ่งจะผ่านการฟื้นจากน้ำท่วม แล้วก็บางต้นเขายังไม่ฟื้นดีด้วย เราก็จะไม่ตัดหนัก เพราะว่าต้นยังอ่อนแออยู่ เราจะตัดแค่เอากิ่งที่แบบผอมๆรีบๆกิ่งตาบอด กิ่งเป็นโรค แล้วก็ตัดดอกที่เขาโรยแล้วทิ้งแค่นั้นเอง เราจะไม่ได้เอาใบออกจนหมดต้นแบบการตัดหนักนะคะ ตอนนี้คืออยากเก็บใบไว้ให้เขาอยู่ติดต้นเยอะๆ เพราะว่าถ้าหากมีใบเยอะเนี่ยเขาก็จะสร้างอาหารได้เยอะใช่ไหม พอมีอาหารเยอะต้นเขาก็จะได้ฟื้นไวๆค่ะ ตอนนี้เขายังเขายังอ่อนแอจากน้ำท่วมอยู่ แต่ถ้าหากว่ากุหลาบของเพื่อนๆแข็งแรงดีไม่ได้มีโรคอะไร แล้วก็ไม่ได้โดนน้ำท่วมแบบบ้านเราอะนะคะ ก็สามารถตัดแต่งกิ่งแบบตัดหนักได้เลยค่ะ ถ้าหากเคยตัดนะ แต่ถ้ายังไม่เคยก็ตัดแบบนี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ อย่าเพิ่งไปตัดหนักเลย หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ก็คือ ฟอริเจน ค่ะ ฟอริเจน เนี่ยเขาจะเป็นสาหร่ายสกัด แล้วก็ผสมกับพวกอะมิโนต่างๆ จะช่วยให้กุหลาบของเราฟื้นได้ดี แล้วก็ออก แตกกิ่งก้านได้ดีเช่นกัน อัตราส่วนที่ใช้อยู่นะคะ สำหรับเราจะใช้เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือถ้าหากเราใช้ ฟอริเจน หนึ่ง ซีซี ก็จะผสมน้ำ หนึ่ง ลิตรนะคะ อันนี้คืออัตราส่วนที่เราใช้อยู่ แต่ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะใช้เยอะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ตามตามข้างฉลากที่เขาระบุไว้ก็ได้เลยค่ะ เราจะใช้รดแบบนี้ชุ่มๆไปเลย หรือว่าถ้าใครจะใช้เป็นสูตรตารางปุ๋ยที่เราเคยสอนไว้ อันนั้นก็ใช้ได้เลยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยทางใบคือจะเน้นหนักไปทางพวกสาหร่ายอะมิโน แล้วก็พวกแคลเซียมโบรอน สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก พวกนี้ค่ะ เขาจะช่วยให้แตกกิ่งก้านได้ดี แล้วก็ช่วยให้ยอดสมบูรณ์ หลังจากที่รดพวกฟอริเจน พวกอะไรพวกนี้ไปแล้วนะคะเนี่ยแดดดีๆ บำรุงดีๆ เขาก็จะเริ่มแตกกิ่งแตกตาขึ้นมาแบบนี้เลย อันนี้คือเราตัดแต่งเขาตอนเช้าแล้วก็รอให้แผลแห้งสักพักหนึ่งแล้วค่อยมาลดเป็นฟอริเจนตอนเย็นนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆขยันก็สามารถรดได้ทุกๆสามวัน แต่ถ้าขี้เกียจก็รดแบบเจ็ดวันครั้งก็ได้ค่ะ ตัดแต่งแล้วรดปุ๋ยแล้วก็อย่าลืมพ่นยากำจัดแมลงกันด้วยนะคะ ช่วงนี้เพลี้ยไฟแล้วก็ไรแดงจะเริ่มกลับมาระบาดอีก ถ้าหากว่าตัดแต่งแล้วไม่พ่นยา รับรองว่ายอดที่งอกออกมาใหม่ก็จะหงิกอีกแน่นอนค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบไปแล้ว สวัสดีค่ะ